หลังจากที่ผมบอกวิธีเช็ค พัลเซอร์คอยไปแล้วนะครับ ทั้งวัดแรงเคลื่อนทั้งวัดค่าความต้านทานไปแล้วนะครับ ต่อมาเราเช็คด้วยด็อกเตอร์ได้หรือเปล่านะครับ ผมจะแนะนำ การเช็ค ว่า พัลเซอร์คอยมันทำงานหรือเปล่านะครับ ด้วย doctor API นะครับ เราจะดูได้จากไหนนะครับ ให้สังเกตนะครับเดี๋ยวตอนแรกนะครับ เปิดสวิตช์ก่อน เปิดสวิตช์นะครับ เชื่อมต่อ เข้าไปก่อน นะครับ ให้สังเกตตรงไหนนะครับ สังเกตตรงที่ ความเร็ว ของเครื่องยนต์นะครับ คือความเร็วรอบ ตอนนี้ยังไม่ติดเครื่องนะครับ คุณเห็นไหม คือเป็นศูนย์นะครับ รอบต่อนาทีเป็นศูนย์นะครับ ทีนี้ ถ้ามันไม่ทำงาน มันก็ยังเป็นศูนย์อยู่เหมือนเดิม แต่ถ้ามันทำงานมันจะขึ้นเป็นรอบเครื่องนะครับ ในขณะที่สตาร์ท ถึงแม้จะสตาร์ทไม่ติดมันก็จะขึ้นนะครับ 400 รอบ 500 รอบอะไรก็ว่าไป ถ้ามันมีสัญญาณออกมาแสดงว่า พัลเซอร์คอยเนี่ยมันยังทำงานอยู่นะครับ เดี๋ยวผมจะสตาร์ทให้ดูนะครับว่ามันทำงาน แล้วมันจะขึ้นแบบไหนนะครับ ก็คือสัญญาณรอบนั่นเอง เราจะเห็นได้จากเครื่องนะครับว่ารอบเครื่องมันขึ้น ทีนี้ผมจะสาธิตยกตัวอย่างว่า สาย พัลเซอร์คอยขาด ไม่ว่าจะขาดจากปลั๊กตรงนี้ หรือขาดก่อนเข้ากล่องไฟ นะครับ หรือแม้แต่ตัวมันเสียนะครับ มันจะขึ้นแบบไหนนะครับ เดี๋ยวผมจะ เปิดสวิตช์แล้วก็ เชื่อมต่อปกตินะครับ เชื่อมต่อปกติเลยนะครับ ดูไปนะฮะ ตอนยังไม่ติดเครื่องก็จะเป็นศูนย์นั่นแหละครับ เป็นศูนย์นะครับ ทีนี้ถ้ามันเสียหรือปลั๊กขาดสายหลุดอะไรก็ช่าง มันจะเป็นแบบไหนนะครับ เดี๋ยวผมจะปลด สายตัวนี้ออกนะครับ ซึ่งเป็นสายของ พัลเซอร์คอยนั่นแหละนะครับ นี่นะครับ ปลดออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวคุณมาดูหน้าพารามิเตอร์นะครับว่า มันจะขึ้นหรือเปล่านะครับ สตาร์ทได้เลย เห็นไหมครับ สตาร์ทแล้วมันไม่ขึ้นมันขึ้นเป็นศูนย์เพราะว่าอะไรครับเพราะว่ามันไม่ได้รับสัญญาณจากพัลเซอร์กล่องไม่ได้รับสัญญาณนั่นเอง เมื่อกล่องไม่ได้รับสัญญาณไม่ว่าจะเป็นตัวพัลเซอร์เสียสายไม่ได้เสียบสายหลุดสายขาด สิ่งต่อมาที่จะไม่ทำงานก็คือ ตัวนี้นะครับ ไฟหัวเทียนไม่ออกนะครับหัวฉีดก็ไม่จ่ายนะครับ ไฟไม่ออกหัวฉีดไม่จ่ายแล้วก็ เดี๋ยวดูปั๊มติ๊กนะครับว่าปั๊มติ๊กทำงานไหมนะครับ ปั๊มติ๊กทำงานนะครับแต่ ไฟไม่ออกแล้วหัวฉีดไม่จ่ายหัวฉีดไม่จ่ายดูจากตรงไหนนะครับมาดูนี่นะครับ ดูในส่วนของ ไทม์ฉีดนะฮะ ดูนะครับ ในส่วนของไทม์ฉีด ไทม์ฉีดตัวนี้จะอยู่หน้าที่ เวลาในการฉีดน้ำมันนะครับหรือไทม์ฉีดนะครับคุณสังเกตดูนะครับ เมื่อพัลเซอร์ไม่ทำงาน เมื่อพัลเซอร์ไม่ทำงานนะครับ ไฟหัวเทียนจะไม่ออกนะครับให้สังเกตนะครับไฟหัวเทียนจะไม่ออกรอบเครื่องจะไม่ขึ้นแล้วก็เวลาในการฉีดและองศาจุดระเบิดจะเป็นศูนย์นะครับ เห็นไหมครับมันจะนิ่งหมดเลยนะครับ เวลาในการฉีดเป็นศูนย์เพราะมันประมวลผลไม่ได้นะครับเพราะว่าเครื่องไม่รู้ว่ารถ มันเครื่องหมุนหรือเปล่านะครับองศาจุดระเบิดก็จะไม่ขึ้นนะครับองศาจุดระเบิดจะไม่ขึ้น แล้วก็ รอบเครื่องยนต์ก็จะไม่ขึ้นนะครับ นี่คือพัลเซอร์เสียหรือพัลเซอร์มันไม่ส่งสัญญาณมานั่นเองนะครับ หรือ สายขาดก็อาการเดียวกันนะครับแน่นอนว่ารถจะสตาร์ทไม่ติดแน่นอนเดี๋ยวผมใส่เข้าไปให้ดูนะครับใส่กลับเข้าไปนะครับ ใส่กลับเข้าไปคุณคอยดูนะครับ ถ้ามันมีสัญญาณรอบเครื่องปั๊บมันจะมีการฉีดน้ำมันขึ้นมาทันทีนะครับผมสตาร์ทให้ดูนะครับ เห็นไหมครับมันมีรอบเครื่องนะครับแล้วต่อมาก็จะเป็นอะไร เวลาในการฉีดน้ำมันนะครับ เวลาในการฉีดน้ำมันแล้วก็องศาจุดระเบิดจะขึ้นเห็นไหมครับ13นะครับ นี่ครับคือ เมื่อมันมี สัญญาณมา องค์ประกอบทุกอย่างครบ เครื่องมันก็ติดนะครับ